ที่
จังหวัดน่านแล้ว
น่านอีลีอีลอ ค่อยๆขี่เด้อค่อยๆขี่เด้อ
นี่เยี่ยม
ระวังช้างทุกคน
ถ่ายไปเลยนะมือนี่แหละสวย
ระวังช้างระวังช้างกันหน่อย
ที่ไหนสั่ง
ป้ายระวังช้าง
เรากำลังเดินทางมุ่งหน้าไปที่ไหนกัน
ที่หนองแม่เบี้ย
<laughs> จังหวัดน่าน น่านไง
สวยให้ใจฟ้า
มาแล้วจ้าถึงแล้ว ถึงหมู่บ้านสปันแล้ว
ไปกันเด้อพี่น้อง
ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไป ที่พักนะคะ
สปัน
มาหมู่บ้านสปันกันเด้อจ้า
ล้านนา
มาเที่ยวกันเด้อมาเที่ยวเรารับรองสนุกแน่นอน
โอ้โห สวยมากเลยอ่ะ
รับรองแต่ละคนจะวินรถแน่นอนจ้า
ข้างล่างอ่ะ ไอหมู่บ้านข้างล่างก็สวยอ่ะ
ถ้าจะมา
อ๋อ
ต้องเอายาดมมานำเด้อ
The best ข้าวซอย
เบสข้าวซอยแปลว่าอร่อยเหรอ
เออ The best คือที่หนึ่ง
ไปจ้า ถึงที่พักแล้วจะมารีวิวให้ดูใหม่นะคะ
จ้าลาลาบ๊ายบายกันด้วยจ้า โว้
หน้าคนพลขับนะคะ
เหนื่อย บินแล้วเนี่ย ไป
คนหน้าพลขับคือบินหลายนะคะ บินหลาย
หลายโค้งมากเลย
ทางมันหลายโค้งมาก โอ้โห ดูภูเขาลูกนั้นสิ
ไผมาเบิ่งแล้วฝากกดติดตามให้เราด้วยจ้า
อ๋อไม่มือ ทัน
มันไม่สวยเหมือนตาเห็นจัง
อ๋อ อ๋อ
เออ
ทำไมในกล้องมันไม่เห็นเหมือน
ตาเห็นมันสวยกว่า
ดูแล้วด้วยจ้าเบิ่งแล้วอยู่สวยบักคักเลยต้องมา
ที่พักแล้วนะคะ บ้านสปัน ล้านนา โอ้โห ทางเข้าเล็กกระจิตนึง มีรถจักรยานจอดอยู่สามคัน ไปเข้าห้องพักกันค่ะ วันนี้เรามาพักที่สปันลานนาใช่ไหมพ่อ
ใช่
ล้านนาหรือลานนา
ลานนา
สปันลานนานะคะ
ทางไหนด้วย
ขึ้นไปค่ะ ขึ้นไปเลยค่ะ บรรยากาศดีมาก
เย็นอากาศเย็นกำลัง
ดูนะคะ ดูนะคะ เดี๋ยวลูกอย่าพึ่งนะคะ นี่เลย
แม่แมงมุมตัวเบลอ
ฮะ โอ้ กล้องมันไม่จับเลยอะ แมงมุมตัวใหญ่มาล่ามเลย ไปค่ะ ขึ้นที่พักกันเลย โอ้ กว่าจะ โอ๊ย เกือบ
อีหยัง
เกือบ ว้าว ขึ้นมากว่าจะถึงเกือบเกือบเหีย
เกือบเหี้ยแล้วแม่
เกือบเหียแล้วเหรอพ่อเก็บเกือบให้แม่ไหม
โดมสอง เนี่ย
อ่า ถึงที่พักกันแล
เข้าห้องกันเด้อ้
ว
แต่ว่าไปรีวิวเข้าห้องกันเด้อเขาบอก
อ่ะอันไหนวะประตูสอง
เปิดห้องเลยค่ะ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือเปิดได้ด้วยวะ
โอ้ย เหนื่อยมาก
กุญแจไหนเป็นกุญแจไหน
บ้านโดมสองนะคะ ไหนมาแม่ทำให้มาแม่ทำให้มา
เอ้า อยู่ห้องน้ำน้ำมัน
ห้องน้ำลูกโมเมนต์ห้องน้ำ โอ้มันเป็นเครื่อง
อืมก็บอกจะบอกเครียดอยู่
ไป เข้าไป
นี่แอร์ให้มัน
โอเค นี่คือข้างในของห้องพักนะคะ
เดี๋ยวไปดูชั้นบนกันเถอะ
ก็จะมีที่นั่งนะคะ ที่นั่งแล้วก็มี พัดลม กาทำน้ำร้อน ส่วนตรงนั้นก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ
มาดูข้างบนกันเถอะทุกคน ไอ้มวยถ่ายขึ้นมาข้างบนให้หนูดูหน่อย
ห้องน้ำ โอเค โอเค เดี๋ยว ขอเข้าห้องน้ำก่อน ห้องน้ำก็จะเป็นแบบประมาณนี้เลย นี่เลย
ไอ้มวยถ่ายขึ้นข้างบนมาข้างบนคือ
แล้วก็ขึ้นมาข้างบนนะคะ ข้างบนก็จะเป็นที่นอนใช่ไหมลูก
ใช่จ้ะ
นี
เดี๋ยว
่ เป็นไง สวยไหม
โอ้ยแม่โคตรนุ่มเลยอ่ะ นุ่ม
ที่นอนเราก็จะ มองออกไปเห็นวิวเลยค่ะ
แม่หมวยเปิดแอร์ทำเลย
เดี๋ยวให้พ่อเปิด นี่นะคะ ต้องค่อยๆลงนะคะ นี่เลยวิวข้างนอก
เดี๋ยวทุกคนวิธี
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งลูกเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ถ่ายขึ้นมาข้างบนเลยจ้า
จ้า เดี๋ยวถ่ายไปให้นะคะ
ถ่ายให้หนูตรงนี้ไง
จิบเป็นที่นั่งจิบเบียร์ที่แบบ feel ดีเฟอร์
ถ่ายขึ้นมาข้างบนเลยจ้า
ทำอะไรจ๊ะ ตัวน้อย
เดินเล่นจ้ะ
บ๊ายบายเลยค่ะ
แล้วการแล้วการลงบันไดที่ถูกต้องเลยจ้ะ การแบบต้องระวังที่สุดก็คือตั้งสี่
คานลงมาเลยเหรอคะ
โคตรง่ายเลยจ้ะ
อ่ะ บ๊ายบายหน่อยค่ะ
บ๊ายบายจ้า
ไปแล้วค่ะ เดี๋ยววันหลังมารีวิวให้ดูใหม่เนาะ
เนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้ รีวิวขึ้นมา
จ้ะ